สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร นันไชยวงศ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับคุณครูอุเทนจันตราช หรือเด็กๆที่นี่เรียกกันว่าคุณครูตุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะครูตุ๋ม
สวัสดีครับ
คุณครูตุ๋มคิดยังไงคะกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ
ครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เราจะจัดการกับเรื่องเทคโนโลยีก็คือนำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการประดิษฐ์สื่ออะไรด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆจะชอบมากเลยครับเวลาที่เรานำเทคโนโลยีเนี่ยมาทำเป็นเกมการศึกษานะครับเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้นะครับเด็กก็จะมีความกระตือรือร้นเพลิดเพลินแล้วก็ได้เรียนรู้
ค่ะ
ในระยะเวลาที่มากขึ้นนะครับผมก็เป็นข้อดีครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคุณครูตุ๋มมากๆเลยนะคะที่ได้ให้ความคิดแนวคิดในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ ครับผมยินดีครับผม
ค่ะ
ครับ